ขอเสียงกับของพี่จีรามหน่อยแล้ว หากวันนี้ เราสู้แล้วถอยหนี แล้วจะมีความยิ่งใหญ่ให้ใครถาม หากวันนี้สู้ทนจนคนทำตาม คงถูกถามทำอย่างไรยิ่งใหญ่เอ้ย คงถูกถามทำอย่างไรยิ่งใหญ่เอ้ย ผมไม่ได้ก๊อปปี้พี่ใหม่นะครับ แต่บังเอิญเส้นทางของความสำเร็จมันคือเส้นทางที่เหมือนเหมือนกัน มันผิดไหม ถ้าเราจะเลือกใช้เส้นทางเดียวกันเพื่อประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันผิดไหมครับ วันนี้นะครับ Together เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับ ที่ความตั้งใจ ไม่น้อยกว่าเพื่อนๆที่อื่นแน่นอน เมื่อแคมป์ครั้งที่แล้วครับ Together มี อัลความารีน มาทั้งหมด56ท่าน แล้วเราก็ประกาศบนเวทีนี้ครับ ซึ่งเป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เราประกาศไว้ว่า แคมป์ครั้งนี้ Together ต้อง100แต่วันนี้120ชีวิตยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ แคมป์ครั้งที่แล้ว ผู้นำของเราตั้งใจ อยากเติบโต พวกเขา ก้าวออกมา เพื่อประกาศเป้าหมาย แล้วคุณเชื่อไหมครับ ทุกคน ที่จับไมค์ประกาศเป้าหมายมูฟทุกคน ปรบมือให้พวกเขาหน่อยได้ไหมครับ แต่วันนี้ เราจะทำให้เห็น อีกครั้ง โอเวทีนี้ มันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน โอเวทีนี้ ใครก็ตามที่จับไมค์และประกาศเป้าหมาย คนคนนั้น จะต้อง move ทุกคน เพื่อนๆ Together ครับ ใคร ที่คิดว่า เดือนนี้เท่านั้น move เป็น Ruby Director และสูงขึ้นไป ยกมือเลยครับ ขอเชิญทุกท่านบนเวทีเลยครับ สูทแดงที่ทุกคนเห็นอยู่บนเวทีนี้คือสูท Director พวกคุณมั่นใจไหมครับ มั่นใจแค่ไหน มั่นใจแค่ไหน ใครคิดว่า มั่นใจ move แน่นอน ขอมือเลยครับ แต่ตอนนี้เราเหลือเวลาเพียงแค่14 นาที ขอรวบรัดเลยแล้วกัน ตะโกนดังๆอยากเป็นตำแหน่งอะไร
Ruby Director แน่นอนค่ะ
Ruby Director แน่นอนค่ะ
Ruby Director แน่นอนค่ะ Ruby Director 100% Ruby Director แน่นอนค่ะ
ผมให้ความมา ผมขอตัวแทนแล้วกัน ใครคิดว่าจะเป็นตัวแทน ในการจับไมค์ประกาศเป้าหมายเชิญหน้าเวที ท่านแรกก่อนเลยแล้วกัน
ในนามของ Together Group ผมเอ จิรเดช โรจน์วนานันท์ เดือนนี้ผมมีเหตุผลที่ผมต้องปฏิเสธความล้มเหลว ความล้มเหลวจงพ่ายแกับผมในเดือนนี้ เหตุผลแรก ครอบครัว ที่ครั้งที่แล้วผมมากัน5ชีวิต รอบนี้ กว่า10ชีวิตครับอยู่ข้างล่าง เหตุผลที่2 Together ต้องมี millionaire เดือนนี้ Together ต้องมี millionaire เดือนนี้ Together ต้องมี millionaire เดือนนี้ ผมปฏิเสธความล้มเหลว ผมอยากมีชีวิตที่ เที่ยวแบบไร้สาระไว้เมื่อก่อนแต่แม่งฐานะกับเงินไม่เป็นใจ เหตุผลที่3ตั้งเป้าหมายครั้งนี้ ไม่ทำให้แค่เลกาซี่ชื่นใจแต่จะรีบ move ไวๆให้ทุกคนชื่นชม เดือนนี้ จำผมไว้เอ จิรเดช โรจน์วัฒนานันท์ สวิตเซอร์แลนด์แน่นอน Sapphire Director แน่นอน
ผมเชื่อว่าเพื่อนผม Sapphire Director แน่นอน ผมขอรับผิดชอบในไม้ถัดมา เมื่อแคมป์ครั้งที่แล้วผมได้ประกาศ Sapphire ไว้นะครับเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยผมจบ Emerald ครบคิว และเดือนนี้นะครับ ผมขอประกาศเป้าหมายเลย เพื่อ ในเดือนวันเกิดของผมวันที่31ตุลานี้ เพื่อเป็นของขวัญแก่บ้านทีจีและเลกาซี่ Diamond Director อูเอ็ดแน่นอน และ เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง ในไม้ถัดไป ที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทีจี ก๊อฟดีม
อยู่ในที่ที่ดี นั้นดีแน่ อยู่ในที่ที่แย่ ก็ดีได้ อยู่ที่ดีแล้วแย่มีถมไป อยู่ที่ไหนก็ดีได้ถ้าไฟดี ผมพี่ชัยโอสกุลสวัสดีครับ10 ปี ในธุรกิจเครือข่าย ผม ทำธุรกิจมีเป้าหมาย แต่วันนี้3เหตุผลที่ทำให้ผมต้องเป็น ข้อหนึ่ง บ้านหลังใหญ่ของเราที่ชื่อ Legacy ต้นไม้ใหญ่ที่ผมพักอาศัยตอนนี้คือ Together อยู่ที่นั่นแล้วคุณต้องทำให้สังคมนั้นดีขึ้น ฉะนั้นผมขอรับผิดชอบกลุ่มดีมปีนี้50 ล้านแน่นอน เหตุผลที่2ผมมีทีมงานที่ผมรัก ผมมีครอบครัวที่ผมรัก ผมเดือนที่แล้วรายได้ 700,000 บาท พูดตรงๆมีลูก1คนน่ารักโคตรๆ แต่ผมรักครอบครัวผมเช่นกัน เดือนนี้แด่ดีม Black Diamond ผมมีทีมงานอีกหนึ่งฝั่ง Giver ครับขอเสียงหน่อยครับ ผมไม่มีวันลืมพวกคุณ ผม ไม่ลืมพวกคุณผมถึงต้องเป็นแบบอย่างในการ Push Up Black Diamond เดือนนี้เพื่อคุณเช่นกัน เหตุผลที่3ผมมี upline ผม พี่จอยธารีทิพย์ชัยกาญจนกิจ ผู้มอบความอบอุ่นให้ผมทุกครั้งที่ผมเจอ
พี่ทอมธเนศลีลาครที่ คิดระบบที่ดีและเป็นห่วงเป็นใยผมเสมอๆผมอยากบอกพี่นะครับ พี่ทอม พี่ไม่ต้องเป็นห่วงดีม ผมจะทำให้พี่หมดห่วง ขอบคุณพี่ทอมครับ upline ผมอีกหนึ่งคนนะครับ พี่นุกธนสิทธิ์ และพี่นุ้ยทัชยา ขอบคุณนะครับที่เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็ ช่วยแก้ปัญหาในหลายเรื่องนะครับ เหตุผลที่3เพื่อพี่แน่นอนนะครับ ทั้ง3เหตุผลนะครับปีนี้ ถึงแม้ผมไม่ได้ประกาศ Millionaire นะครับแต่ผมมั่นใจนะครับมกราคมปีหน้า Millionaire แน่นอน
อยากบอกออฟและดีมนะครับ Together ไม่ใช่เพื่อนบ้านนะครับ แต่กูเป็นญาติมึง คนหนึ่งเหมือนกัน เราเป็นลูก legacy นะครับ ผมชอบที่เตะพูดนะครับ เราเรียนรู้จาก giver เยอะมาก เราเรียนรู้จากเพื่อนๆ sideline เยอะมากนะครับ เราใช้สื่อของเรา เราได้พลังจากกลุ่มใหม่ ขอบคุณ sideline ทุกท่านนะ ที่ทำให้วันนี้TG เติบโต ขอบคุณมาก แต่ เหตุผลที่ TG จะต้องเติบโต เพราะ เราก็อยาก แบ่งปัน สิ่งที่เราทำได้ ให้กับทุกคนเช่นกัน ผมกรศิระ นิติกุลวรพัฒน์ เดือนนี้ เหตุผลที่ต้องเติบโต คือหนึ่ง แด่พี่นุกและพี่นุ้ยครับ ถึงเขาจะเคยพูดว่าเขาไม่อยากไม่ได้คิดจะมีลูก แต่ วันนี้เขาทำได้ และ part ห่วงที่เขาต้องเป็นห่วง อย่างเดียวในชีวิต คือลูกเขา ไม่ใช่พวกเรา ผมไม่ค่อย sensitive กับครอบครัวแต่ผม sensitive กับ upline ผมมาก สอง แด่ Legacy ครับ ที่นี่ โคตรสุดยอด รักพี่วัด ชิบหายเลย สาม แด่ Clover ครับ พวกคุณแม่งโคตรสุดยอด เราจะส่งสิ่งที่คุณให้พวกเรากลับคืนสู่คุณ เดือนนี้เจอกันที่ Blue Diamond Director ครับ
เฮสกรสุชัยสตังค์สวัสดีครับ เข้าใจอารมณ์นะครับของคนที่เป็น founder แล้วก็เป็นคนที่ความสำเร็จ แน่นอนครับวันที่เราเริ่มต้นในธุรกิจ เราจะเกิดคำถามกับตัวเองเสมอๆว่า ทำยังไง เราถึงประสบความสำเร็จ แต่วันที่คุณสำเร็จมากพอ วันที่คุณขึ้นมาเป็นอะไร วันที่คุณขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ ผมเชื่อว่าคุณจะมีคำถามที่สองนั่นคือสี่สิ่งที่ผมจะอุทิศตัวเองให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นนะในงานแคมป์ครั้งนี้ สิ่งแรก สิ่งที่เราจะถามตัวเองในวันที่เราสำเร็จเพิ่มขึ้นเราถามตัวเองว่าทำยังไง ทีมงานของเราทุกคนถึงประสบความสำเร็จตามที่เขาเชื่อเรา เขาจ่ายความรักให้กับเราจ่ายความศรัทธาให้กับเราทำยังไง เราถึงสามารถทำให้เขาสำเร็จได้ ถ้าวันนี้ เราหนึ่งคนยังไม่ตัดสินใจที่จะสำเร็จที่จะไปต่อ แล้วเขาจะสำเร็จได้อย่างไร อย่างแรกที่ผมจะอุทิศคืออุทิศเพื่อนทีมงานที่ผมรักทุกคน อุทิศที่สองครั้งนี้ ที่ผมต้องไปต่อคือ อนาคต ผมจะไปอุทิศตัวเองให้สำเร็จมากขึ้นกว่าตำแหน่งที่เป็นอยู่ที่ชื่อว่า Crown Diamond President เพราะผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าอนาคตของเขาอะ ไม่ใช่คนอื่นไกลแต่คือ upline ของเขาที่สำเร็จให้ดูแล้วเขาจะเป็นแบบอย่างอนาคตที่อนาคตทุกคนใน Together ต้องเป็นการที่ได้ทุกคน อุทิศที่3ความกตัญญูก็ต้องการความกตเวทีด้วย ทั้งสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เราไม่เห็นจาก CEO อย่างพี่วัน เขาแลกมากกว่าที่เราคิดเยอะมาก วันนี้ ถ้าเราคิดว่าเราทำ legacy เราทำงานยากแล้วผมเชื่อครับ CEO ท่านนี้ครับเขาแอบทำงานยากกว่าเราเสมอทั้งยามหลับและยามตื่นเพราะฉะนั้นอุทิศที่3เพื่อ Legacy 2,000 ล้านอุทิศที่4ในวันนี้ ผมอยากเป็นพยาน อยากเป็นหลักฐานของความสำเร็จผมตื้นตันครับ กับการประกาศ passive ของคุณทองแต่ผมก็คิดครับสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยู่บ้าน Together มานานแล้ว สิ่งหนึ่งครับถ้าผมไม่เจอบุคคลท่านนี้ผมก็คงไม่สามารถมีวันนี้ได้ผมอยากเป็นอีกหนึ่งหลักฐานอยากเป็นอีกหนึ่งพยานที่บอกกับอะไรคนนี้ของผมเลยว่า big thanks เลยครับขอบคุณนะครับ ที่เขาอะปั้นให้ผมเป็นทุกวันนี้ได้เพราะฉะนั้นครับผมอยากจะเป็นอีกหนึ่งสักขีพยานบอกเลยว่า upline ของผมครับคุณนุกครับคุณนุ้ยครับสามารถ passive income ได้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราไม่ต้องกังวลสบายใจได้เลยครับเพราะคุณสร้างผู้นำที่แข็งแกร่งอย่างพวกเราทุกคนนี่คือสี่อุทิศ มีสองแรงบันดาลใจที่ผมต้องสำเร็จไปกว่านี้ให้ได้หนึ่ง ใครไปเข้างานแคมป์ที่เราบ้างครับขอมือหน่อย ประโยคนึงเลยที่สามทางเสือชอบพูดเสมอประโยคนั้นคือ กูจะทำให้เด็กมันดูขอบคุณมากครับเขาไม่ใช่ทำให้เด็กมันดูครับเขาทำให้ผู้ใหญ่ผมดูเราด้วย ขอเสียงตบมือให้กับกลุ่มสามทางเสือของกิฟเวอร์หน่อยครับ เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเป็น Crown Double Diamond ได้ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมคะแนน1.7 ล้าน เดือนสิงหาคมคะแนน1.7 ล้าน เดือนกันยายนคะแนน1,860,000 บาทเดือนตุลาคมปี62สร้าง1 Diamond Director 1 Sapphire Director 100%ครับเดือนตุลาคมปี62 Together มี Crown Double Diamond President ที่ชื่อเภสัชกรสุวิชัยตั้งอย่างแน่นอนครับ
Together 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 เรามาทำอะไร เรามาทำอะไร Together ทำเท่าไหร่ Together ทำเท่าไหร่ เอาจริงไหม เอาจริงไหม